สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้ขออนุญาตเป็นคลิปพิเศษนะครับประชาสัมพันธ์ นะครับเปิดคอร์สออนไลน์นะครับวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับสไตล์ปัง10ทิศ เรียนให้รู้ดูให้เป็นจัดไปเต็มระบบนะครับก็ เปิดสอน วิชาโหราศาสตร์ไทย ก็จะเป็น2รุ่นต่อปีนะครับรุ่นหนึ่งจะอยู่กัน6เดือน นะครับรายละเอียดเหมาะกับใคร สำหรับหนึ่งเลยท่านที่เริ่มต้นจากศูนย์ ซึ่ง ตรงนี้เยอะที่สุดคนที่มาเรียนสมัครมาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เยอะที่สุดคือเริ่มจากศูนย์เลยไม่รู้เลยค่ะลัคนาคืออะไรราศีอะไรดวงดาวเป็นยังไงนี่ เหมาะมากนะครับเหมาะมาก เพราะว่าผมมาถนัดสอนคนที่ ไม่รู้อะไรมาเลยเนี่ย สอนง่ายผ้าขาวเข้าใจไหม ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าโอ้ยกลัวจะแบบแหม บางคนก็บอกว่าอายุมากแล้วนะอายุมากยิ่งดี นะ นักโหราศาสตร์อ่ะ มาเรียนตอนอายุมากอ่ะถามว่าตามคนอื่นทันไหมทันครับเพราะ โหราศาสตร์เนี่ยพอถึงขั้นการพยากรณ์อ่ะ มันใช้ประสบการณ์ชีวิตเข้ามาด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากตัวเรา เรื่องราวที่เราประสบพบเจอไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องครอบครัวเพื่อนฝูงอ่ะเราจะเห็นชีวิตคนแตกต่างกันมาเยอะแล้วพอมาเรามาเอาดวงดาวเอาราศีเข้ามาจับปุ๊บเนี่ยอ๋อเราจะรู้เลยว่าอ๋อเขาเป็นคนอย่างนี้เขาตัดสินใจเพราะเขาเป็นคนอย่างนี้เขาทำสิ่งนั้นเพราะเขาเป็นคนอย่างนี้ เพราะดวงดาวหรือราศีของเขาเป็นลักษณะแบบนี้ทีนี้มันพอมันจับคลิกตรงนี้ได้น่ะ มันไปไว มันไปไว นะครับเรื่องความจำทฤษฎีอาจจะสู้ เด็กๆไม่ได้นะ แต่คนที่เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ชีวิตอายุหลายคนนะเกษียณแล้วเฮ้ยว่างอยากจะมาเรียนเนี่ยมาเลยนะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะดีไม่ดีถ้าท่านเขาเรียกว่า เรียนไปแล้ว สามารถเอาไปใช้ทำนายได้ สามารถเป็นอาชีพเสริมหลังเกษียณได้นะครับ สอง ท่านที่ต้องการปูพื้นฐานใหม่ นี่ก็เยอะเหมือนกัน เรียนมาแล้วนะไปเจอคอร์สประเภท เรียน2วันจบนะ ไปเรียนมาแล้วก็ยังทายไม่ได้ไม่เข้าใจนะอาจจะเรียนแน่นเกินไปเรียนเยอะเกินไปนะ หรือเรียนน้อยเกินไป มันก็ ทำให้เกิดเขาเรียกว่าไม่สามารถทะลุไปจนถึงเป็นนักพยากรณ์ที่สามารถประกอบอาชีพได้ ทายแล้วไม่มั่นใจ นะอ่านตามที่อาจารย์สอนแล้วทำไมมันไม่ถูกไม่อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ก็มาปรับพื้นฐานกันใหม่ เรามีเคล็ดลับที่จะมาบอกท่านว่า มันต้องเริ่มปูพื้นฐานยังไงมันถึงทำให้สามารถ ทำนายดวงชะตาได้อย่างเขาเรียกว่าราบรื่น การอ่านดวงดาวเนี่ยอ่านผิดชีวิตเปลี่ยนบอกกันเลยนะ3ครับท่านที่อยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพอันนี้ก็คือต่อเนื่องกัน ทั้งคนที่1และคนที่2ท่านสามารถเป็นคนที่3ได้ก็คือ เริ่มจากศูนย์ก็สามารถเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพได้บางคนอยากจะแบบบางคนสนใจมีความมั่นใจ ผ่านชีวิตผ่านประสบการณ์ผ่านงานหลายๆอย่างแล้ว อยากจะลองมาเป็นแบบอาจารย์ตั๋งเนี่ย มาเป็นอาจารย์ตั๋งเนี่ยนะ ลูกศิษย์เนี่ยผมหลายคนผมก็ปั้นขึ้นไปเป็นอาจารย์สอนหลายคนเลยนะ หลายคนแล้วแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลา นะเรียนกับผมปี2ปี2ปีนะก็เก็บประสบการณ์อีกปีหนึ่ง2ปีเนี่ยก็สามารถขึ้นมาเป็นอาจารย์สอน เนี่ยรุ่นถัดไป นะรุ่นถัดไปก็จะเป็นเขาเรียกว่า ผมสอนมาทั้งหมด7รุ่นแล้วอะงั้นรุ่นที่2รุ่นที่1ที่2ที่3เนี่ยเขาเริ่มที่จะเป็น นักพยากรณ์มืออาชีพและเริ่มที่จะเก่งถึงขั้นเป็นอาจารย์แล้ว นะครับเป็นอาจารย์สอนคนต่อไปและเปิดคอร์สของตัวเองต่อกันแล้วนะครับ4ครับนักพยากรณ์ที่ต้องการเสริมหลักการโหราศาสตร์อันนี้สำหรับสายไพ่ <laughs> สายวิชาอื่นไม่ว่าจะเป็นเลข7ตัว ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขนะโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้นักพยากรณ์ที่มีเยอะมากเลยคือนักดูตัวเลข นักพยากรณ์ตัวเลขเบอร์มงคลทั้งหลาย นะ เอาหลักการโหราศาสตร์ไทยเข้าไปเสริมอันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงท่านไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเลิกทิ้งวิชาของคุณ แล้วมาเรียนของเราและใช้ของเราไม่ใช่คุณสามารถเอาหลักการที่มันถูกที่มันต้อง ตัวเลขนี้ดียังไงดีเพราะอะไร เราสามารถมา ดีเบตหรือถกเถียงแลกเปลี่ยนกันได้นะ ในศาสตร์ของท่านตัวเลขนี้อาจจะบอกว่าดี ในเรื่องของระบบโหราศาสตร์อาจจะมองว่าไม่ดีหรือตัวเลขนี้ท่านบอกว่าไม่ดีเราบอกว่าดีอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถมาเขาเรียกว่ามาแลกเปลี่ยนใช้คำว่าแลกเปลี่ยนดีกว่านะครับก็มาเรียน โดยหลักการของโหราศาสตร์ไทยแบบ แท้ๆนะหลักการแบบแท้ๆนะจะได้เข้าใจนะไม่ใช่ อะไรอย่างราหูเลข8อย่างเงี้ยนะมอมเมานะสีเทาอะไรลักษณะแบบนี้เรามาแลกเปลี่ยนทำความเข้าใจกันให้รับรู้นะเหมาะสำหรับท่านที่มีวิชาอยู่กับตัวแล้วแต่เอาหลักการ นะพอท่านมีหลักการปุ๊บเนี่ยมันไปสามารถต่อยอดได้สังเกต นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีบางทีทายไปเนี่ยมันมีเรื่องของเอาดวงดาวเข้ามาเสริมเอาอะไรเข้ามาเสริมลักษณะแบบนี้มันก็จะยิ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรน่าเชื่อถือโดยเฉพาะสายที่ทำ YouTube TikTok เนี่ยนะ บางทีเปิดไพ่มาหรืออะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะเกริ่นถึงดวงดาวอะไรลักษณะนี้ไปก่อนก็ได้ นะ ก็สามารถมาเรียนได้ครับ รายละเอียดคอร์สครับเริ่มวันอาทิตย์ที่2กุมภาพันธ์2568เรียนกันทุกวันอาทิตย์นะ เจอกันวันอาทิตย์เพราะว่าน่าจะเป็นเวลาที่ เอาคิดว่าว่างที่สุดกันแล้วแหละทั้งคนเรียนคนสอนนะ จริงๆเสาร์อาทิตย์ผมก็ไม่ค่อยว่างหรอกแต่ก็สามารถที่จะปลีกเวลาได้นะ6เดือนครับอยู่กัน6เดือน นะ เริ่มกุมภาพันธ์เลยนะหลังตรุษจีนเราเจอกันเลย2กุมภาพันธ์2568นะหลักสูตรอยู่กัน6เดือนก็7ถึงกรกฎาเดือน7นะครับถึงกรกฎาสอนสดครับ แต่เป็นทางออนไลน์นะครับผ่าน Google Meet นะ พอสมัครปุ๊บเราก็จะมีกลุ่ม LINE มีกลุ่มเฟซหรือกลุ่มที่เราติดต่อกันเนี่ยแหละ นะแล้วเราก็เวลาเรียนผมก็ส่งลิงก์ Google ไปให้ก็กดเข้า Google ไม่ว่าท่านจะมีแท็บเล็ตไม่ว่าท่านจะมีคอมพิวเตอร์ไม่ว่าท่านจะมีโทรศัพท์มือถือ ท่านก็สามารถกดลิงก์แล้วมันก็ เข้าสู่ระบบ Google Meet ได้เลย นะไม่ว่าจะ iOS Android Windows นะครับ ได้หมด ได้ทุกระบบ นะครับได้ทุกระบบ อาจ จะ สะดุด พวกโทรศัพท์แบรนด์จีนบางยี่ห้ออาจจะมีปัญหา นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเท่าที่เคยเจอมานะอาจจะมีโทรศัพท์แบรนด์จีนบางยี่ห้อนะยี่ห้อที่ไม่ค่อยถูกกับ Google อ่ะอาจจะมีปัญหา <laughs> นิดนึงนะแต่ถ้าใครที่ใช้เป็นประจำเนี่ยเขาก็จะมีวิธีแหละนะมีวิธีมุดของเขาแหละนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับครั้งละ2ชั่วโมง30นาทีนะแต่ก็บวกให้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะก็คือ9โมงเช้าถึง 11โมงครึ่งนะ9โมงเช้าถึง 11โมงครึ่ง วันอาทิตย์นะครับกำลังสวยเลย นะ เจอกันตื่นเช้ามาวันอาทิตย์ทานข้าวทานอะไรแล้วก็มานั่งเปิดคอมแล้วก็เปิดโทรศัพท์เปิดแท็บเล็ตแล้วก็มา เรียนรู้กัน2 ชั่วโมงครึ่งนะก่อนเที่ยงก็เสร็จละ นะครับแล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงกันพอดี เนาะสบายๆเรียนกันง่ายๆสบายๆไม่ต้องเสียค่าเดินทาง นะเสียเงินเรียนแล้วไม่ต้องไปเสียค่าเดินทางไม่ต้องอะไรมาให้วุ่นวาย ส่วน เรื่องการบางคนบอกอยากเจอตัวค่ะ <laughs> ผมเจอมาหลายรุ่นแล้วอยากเจอตัวค่ะถึงเวลาเรียนว่าเรียนออนไลน์กันหมด นะ <laughs> คนมานั่งเรียนในห้องคนสองคนนะแล้วผมก็สอนแล้วก็อยู่ในออนไลน์สัก20 คนอย่างเงี้ยนะ อันนี้มันก็ผมก็เลยว่าสอนออนไลน์ไปเลยนะส่วนนัดเจอกันเนี่ยเอ้ยนัดมากินข้าว เรียนจบสักเรียนผ่านไปสัก2 เดือนอะไรเงี้ยมากินข้าวกันหรืออะไรกันอย่างเงี้ย แล้วก็พูดคุยกัน meeting กันได้ไม่มีปัญหาเนาะ ไม่ใช่แบบทำตัวลึกลับขนาดไม่ให้เจอหน้าเจอตาหรอกนะไม่ต้องกลัวนะ อ่านดวงได้ทายดวงเป็นครับ เห็นดวงเห็นชีวิตตัดสินใจเรื่องต่างๆไม่ยากเย็นนะครับใช้ดวงตัวอย่างผู้เรียนทุกคนในการศึกษานะแต่ปกปิด ข้อมูล เรื่องข้อมูลความลับ เช่นเวลาเกิดอะไรอย่างเงี้ยท่านสามารถแจ้งได้ว่าไม่อยากให้ใคร ไม่อยากให้ใครรู้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเวลาเราขึ้นดวงเราจะขึ้นเป็นดวงปริศนา อันนี้ น่าจะผ่านสัก 2-3 เดือนไปแล้วนะถึงจะเริ่มทายดวงนะ2 เดือนแรกเนี่ยทฤษฎีเต็มๆแหละไม่ต้องกลัวนะครับ แต่อาจจะมีแพรมๆบางดวงมาให้เป็นตัวอย่าง เราสอนเรื่องดาวเกษตรเงี้ยใครมีดวงที่เป็นรูปดวงเกษตรเยอะๆเราก็จะยกดวงมาเป็นตัวอย่างแต่เราจะไม่เอ่ยชื่อไม่อะไรแบบอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราค่อยมาตกลงกันในกลุ่มนะครับค่อยมาตกลงกันแต่ว่าในตรงนี้เราสามารถที่จะแจ้งได้นะครับว่าปกปิดชื่อปกปิด เวลาเกิดแต่ว่าให้ข้อมูลดวงมาศึกษา และวิธีการเรียนของผมนะ วัดใจเลย เอาดวง ตัวอย่างของ คนใดคนหนึ่งขึ้นน่ะ วันนั้นคนนั้นน่ะ เงียบไปเลย แล้วให้ช่วยกันถ่ายให้คนอื่นช่วยกันลุมถ่ายโดยผม จะเป็นคน ไกด์ให้บรรยายให้นำว่าดูตรงนั้นสิดูตรงนี้สิแล้วถ่ายสิอะไรอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยสุดท้ายนะ พอถ่ายจบมีใคร ไม่เพิ่มเติมแล้วนะ เจ้าของดวงเฉลยเลย โดยที่ผมก็จะไม่รู้ ว่า คนที่ส่งดวงมา เป็นใครเพราะในกลุ่มไลน์อ่ะมันก็สามารถปกปิดได้อยู่แล้วถูกไหม แต่เราสามารถแจ้งได้ว่าวันนี้ ใช้ดวงของดิฉันได้ค่ะเราก็แจ้งขึ้นมาเลยนะครับเราเอาดวงขึ้นมาพอดวงขึ้นมาก็ลุมทายกันเลยทายไปเสร็จปุ๊บ คุณก็เฉลยเลยจริงไหม นะ รวยไหมเดี๋ยวดวงนี้รวยไหม โกหกกันไม่ได้ครับ นะถ้าจะมาบอกว่าอ๋อไม่ค่อยรวยเท่าไหร่ค่ะแต่ว่า มีบ้าน4หลัง <laughs> อะไรอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะเสร็จเลยนะอันนี้ขำๆตัวอย่างมันมีรุ่นที่ผ่านมาอ๋อไม่ค่อยรวยค่ะมีเป็นเจ้าของโรงแรมอยู่4ที่4จังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแหม นะ มันเป็นอย่างนี้นะก็ใช้วิธีนี้เลย เรารู้จักกันผ่านออนไลน์อ่ะเราจะไม่ได้แบบเห็นหน้าเห็นตารู้นิสัยอะนะ เพียงแต่ว่าอาจจะได้พูดคุยระหว่างเรียนแต่ถึงเวลาเนี่ยเวลาทายดวงเนี่ยเราก็ไม่รู้ดิเขาเป็นใครมาจากไหนทายเลยอย่างเงี้ยมันจะได้รู้เพราะเวลาเราเจอลูกค้าจริงๆเนี่ย เราเป็นนักพยากรณ์จริงๆเนี่ยเราไม่รู้ภูมิหลังเขานะถูกไหม เราไม่รู้ภูมิหลังเขาหรอกเขาเป็นใครมาจากไหน เอาดวงมากางก็ทายไปเลยตามหลักการตามทฤษฎีตามดวงดาว ถูกหรือไม่ถูกเฉลย ทายเลยคนเนี้ยทำอาชีพอะไร นะ ผิดก็ไม่เป็นไร นะ ผมก็ผิดผิดถูกถูก ไออาชีพเนี่ยมันทายยากนะแต่มันพอจะ เขาเรียกว่าอะไรครอบคลุมได้ทำงานเกี่ยวกับอสังหาอย่างเงี้ยเดี๋ยวแค่คำว่าอสังหาเนี่ยมันกี่อาชีพ รับเหมาก่อสร้างนายหน้า ใช่ไหมแต่เราสามารถที่จะพอกรุ๊ปได้ว่าเขาต้องทำอาชีพเกี่ยวกับเนี่ยอสังหาที่ดิน บางคนบอกอ๋อไม่ได้ประกอบอาชีพค่ะได้รับค่าเช่าจาก ของพ่อของแม่ของบรรพบุรุษที่ทำไว้ค่ะเป็นอพาร์ตเมนต์แบบ นะ เป็น 4-5 ตึกอะอะไรลักษณะแบบนี้อะ มันก็จะก็แนวเนี้ยอสังหา ใช่ไหมเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นคนมีเครื่องแบบเนี่ยทายกันเลย แล้วเฉลยตอนท้าย เนี่ยพอเราเฉลยเสร็จปุ๊บเราก็ต้องจดเป็นเคสตัวอย่างว่าอ๋อดวงนี้เราทายแบบนี้ถูกหรือผิดเนี่ยสะสมกันไปเรื่อยๆ คนเรียน 20-30 คนอย่างเงี้ยโอ้โหทายกันมันเลยนะครับนะแล้วก็วนไปเรื่อยๆดวงใครดวงมันดวงใครดวงมันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมีดวงหลอกเลยนะเดี๋ยวผมเอาดวงผมขึ้นหลอก <laughs> ดูที่มันจะทายถูกไหมนะ ดีไหม และอย่างเงี้ยรับประกัน เพราะถ้าทายไม่ได้มันก็เรียนไม่ได้ไง มันต้องเรียนได้ทายได้มันถึงจบ นะ6 เดือน รับประกันว่าทายได้ นะ และอย่างน้อยเนี่ย เราก็รู้ดวงตัวเอง มาเรียนเนี่ยได้รู้ดวงตัวเองแน่ๆแล้วล่ะฉันเป็นคนยังไงแต่ไม่ได้รู้ด้วย เพราะเราทายดวงตัวเองเราจะ bias ถูกไหม ให้ทุกคนน่ะทายเลย แล้วเราเฉลยแล้วเราต้องซื่อสัตย์อ่ะ จริงไหม บอกตรงๆอ่ะเคยหย่าร้าง อ่ะเรื่องครอบครัวเนี่ยดวงอย่างนี้ต้องผ่านการเลิกลาหย่าร้าง เพื่อนเขากล้าทายเราก็ต้องกล้าตอบอ๋อไม่จริงค่ะชีวิตฉันสมบูรณ์อันนี้ก็จะได้เป็นเคสกรณีศึกษาด้วยกันว่าทายถูกตรงไหนทายผิดตรงไหน หรือแต่ถ้าเกิดเขาทายถูก ก็ต้องยอมรับอ๋อใช่ค่ะ หย่ามา2 ครั้งแล้วค่ะอะไรลักษณะแบบนี้มันก็ต้องคุยกันอย่างนี้เนาะเนี่ยเราเรียนกันแบบนี้ครับนะเรียนกันแบบนี้เราจะได้ประโยชน์แล้วเราจะได้รู้โอ้เขาทายถูกเพราะเขาดูดวงเราได้ ทีนี้เราก็ต้องทายดวงคนอื่นบ้างอะไรลักษณะอย่างเงี้ยผัดกันวนกัน และทุกคนจะได้ดูดวงกันทุกคน และก็ได้รับรู้เนาะดีไหม ถ้าดีก็ เหลือเวลาอีก1 เดือนนะครับ ก็2 กุมภาเราเริ่มเรียนนะผมก็ เอาปิดรับกันแค่วันที่30 31 มกราเนี่ยสิ้นเดือนเตรียมอะไรกันอีกวัน2 วันแล้วก็ต้องเริ่มเรียนกันแล้วนะครับ นะภายในวันที่31 มกรานะราคาเพียง 9,900 บาทเท่านั้นต่ำหมื่น6 เดือนนะ คิดให้ถี่ถ้วนนะ6 เดือนนะคุ้มไม่คุ้ม นะ บางคนไปเจอวัน สัปดาห์เดียวเสาร์อาทิตย์เนี่ยแค่นั้นแหละ 20,000 ก็มี นะ 20,000 ก็มี จริงๆผมก็เคยไป ลองปลอมตัวไปเรียน <laughs> จริงๆไม่ต้องปลอมอ่ะไม่มีใครรู้จักเราหรอกใช่ไหม ไปเรียนกับคนอื่นที่เขาเปิดบ้างโอ้โหเรียนกัน เสาร์อาทิตย์เดียวอ่ะ ใจร้ายอ่ะ 20,000 15,000 19,000 อย่างเงี้ย เรียนไปโอ้โหไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเนาะเราก็คือใจคอ ผมต้องสอนให้ทุกคนรู้เรื่องแล้วทายได้ไม่ใช่แค่ว่าเรียนแล้วก็โอ้โหสวัสดีครับขอบคุณครับกลับ เขาก็ด่าครับ ใช่ไหม ได้เงิน เยอะเลยนะ 20,000 แค่เสาร์อาทิตย์เดียวเรียนสัก20 คนสบายๆแล้วเงินแสน 400,000 สบายๆแล้วใช่ไหม แต่เรียนเสร็จไปอ่ะถามว่าเขาไม่ด่าลับหลังเหรอสอนอย่างนั้นน่ะ นะครับ อ่ะ เนี่ย 9,900 อยู่กัน6 เดือนท้ายไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าไงแล้วนะครับ เต็มที่ เนาะ พิจารณาว่าคุ้มค่าไม่คุ้มค่าถ้าคุ้มค่ามาจอยกันไม่คุ้มค่าปล่อยผ่านครับนะสอบถามรายละเอียดนะครับ LINE แอดนะครับ @โหรา915นะครับหรือสแกน QR code นี้ได้เลย นะครับ31ตอนนี้ก็มี10กว่าคนแล้วนะ ไม่น่าสักขอสัก30คนนะอยู่กัน6 เดือนนะสบายๆมันจะพอดีนะถ้า30คนเนี่ยมันจะพอดีว่า3 เดือนหลังอ่ะเราดูดวงกันเน้นๆเลย3 เดือนแรก ขออัดทฤษฎี เรียนรู้จดจำให้เข้าใจ นะครับ3 เดือนหลังเริ่มที่จะอัดดวงแบบเต็มๆ แต่ช่วงทฤษฎีเราก็จะมีการ แพรมๆมาบ้างเอาดวงตัวอย่างมาขึ้นดวงนี้โอ้โหมหาอุด เนี่ยสวยมากเลยดวงนี้ได้จัตุสไดดวงนี้ได้จันครูสุริยาเนี่ยเราจะเอาตัวอย่างมาให้เห็น เราไม่เอาดวงสมมุติ เราเอาดวงจริง ขึ้นมา แล้วเรียนรู้จะได้รู้เข้าใจแต่เราจะไม่ได้ทายแบบเต็มระบบ ในช่วงแรกเราจะแค่ให้เห็นอ๋อดวงคนนี้เนี่ยได้จันครูสุริยานะ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อาจจะแพรมๆนิดนึงนะ เป็นลักษณะแบบนี้นะอย่างคราวที่แล้วเนี่ยเห็นดวงคนหนึ่งได้องค์เกณฑ์โอ้โห เราทายแล้วแบบ ได้องค์เกณฑ์ทั้ง3ดวงบอกเฮ้ยพี่ต้องรับราชการแล้วก็เป็นระดับอธิบดีแน่ๆเลย นะ แกก็บอกเอ้ยใกล้เคียงครับ <laughs> นี่ แก ลูกศิษย์รุ่นที่แล้วใกล้เคียงครับ นะใกล้เคียงโอ้เป็นข้าราชการ ตุลาการใช้คำนี้แล้วกันเนาะอ่ะ ก็ระดับไม่ได้ธรรมดาก็เราก็ใกล้เคียงเพราะว่าแกเลือกเดินสายอื่นก่อนที่จะ ไปซะก่อน นะ ก็เรียกว่าย้ายหน่วยงานซะก่อนนะก็ไม่ได้ขึ้นเบอร์หนึ่งของอันนั้นนะครับแต่ก็เห็นดวงแล้วมันไม่ธรรมดา นะ และสิ่งที่แกเลือกก็ดีกว่าด้วยเป็นลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมทายกันอย่างนี้เลยนะครับสนใจย้ำอีกครั้ง @โหรา915 ครับหรือสแกน QR code นะมาคุยกันนะครับก็เหลือเวลาอีก1 เดือน ก็วันละคนเนี่ยก็จะครบแล้วนะครับวันละคน ก็น่าจะครบนะมกรานี่วันนี้วันที่5มั้ง4 5 วันที่4นะครับวันที่4อัดเทปวันที่4ก็ เนี่ยเหลืออีก นะไม่ถึง30วันขอวันละคนมาสมัครนะจ๊ะ โอเคขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับคลิปนี้ขออนุญาตเนาะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะ ประกอบอาชีพสุจริตนะ <laughs> อย่าเพิ่งรำคาญครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ